สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วนี้คือเรื่องใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอล์ฟกันด้วยนะ หนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่นะคะ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นการทำงานใหม่ ตำแหน่งงานใหม่ ความรักครั้งใหม่ ได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ จะมีการริเริ่มแน่นอนในเร็วๆนี้เลย คิดว่าไม่นานนะคะ หนึ่งวัน หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือนนะ คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องพังลงนะ แบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะ บางคนอาจจะตกงานแบบกระทันหัน หรือบางคน อ่า อาจจะมีปัญหานะคะ ข้าวของปลักหักพังกระทันหัน คือมันจะต้องมีการสูญเสียบางอย่าง แล้วมันจะมีสิ่งบาง อ่า เขาเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างมาแทนที่อะนะคะ อย่างเช่นนะคะ การ อ่า การเงินแย่ การธุ การทำธุรกิจพังนะ ถูกลาออกจากงาน ถูกให้ออกจากงาน หรือถูกเกาะ ถูกโกง ถูกหลอกนะคะ หรือข้าวของเสียหาย หรือของสูญหายนะคะ บ้านพัง รถพัง หรืออะไรก็ตามแต่ มันจำเป็นต้องเกิด แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะสูญเสียอะไรไปก็ตาม ที่มันเป็นสิ่งเก่าๆ หรือเป็นสิ่งของ หรือเป็น จะเป็นคน หรือเป็นสถานการณ์ใดก็ตาม สถานการณ์เหตุการณ์เนี้ย มันจะเหมือนกับเกิดขึ้นที่มันดูเหมือนกับมันแย่ แต่จริงๆแล้วไพ่บอกว่ามันไม่ได้แย่นะ เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันจำเป็นต้องจบลง ต้องสูญสิ้นลง ต้องยอมที่จะเสียไปนะคะ เพื่อที่จะก่อเกิดสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ บางคนคุณอาจจะ อ่า มีปัญหาในเรื่องสุขภาพหรืออะไรก็ตามนะ หรือมีปัญหาถูกหลอกถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกทำร้ายทำลายจิตใจนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ย่ำแย่ หรือเจอสถานการณ์ อ่า การงานการเงินพังนะ หรือเจอการทะเลาะเจอปัญหาอะไรที่มันหนักหน่วงอะนะ หรือบางคนน่ะอยู่ดีๆต้องเสียเงินกับการซ่อมแซม ซ่อมนั่นซ่อมนี่ ซ่อมบ้านซ่อมรถ ซ่อมสิ่งของอะไรก็ตาม มีแต่เรื่องที่ต้องจับจ่ายใช้สอยนะคะ อะไรมันก็ดูเหมือนแย่ไปหมด แต่สถานการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ชีวิตคุณน่ะ ต้องได้รับกับโอกาสใหม่ๆ กับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าในอนาคตเท่านั้นเองนะคะ อ่า เนี่ย สิบเหรียญนะคะ ยกตัวอย่างเช่นบางคนถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณถูกโกงไปจากใครก็ตามนะคะ สูญเสียเงินไปก้อนใหญ่ๆ ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาแทนที่อ่ะ มันเป็นเท่าทวีคูณเลยนะ เป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะ นะคะ คุณอาจจะต้องเสียไปก็จริง แต่คุณจะได้เงินก้อนใหม่อ่ะ มาแทนที่เงินก้อนนั้น หรือบางคนอาจจะต้องขายบ้าน ขายที่ดิน ขายอะไรก็ตามแต่ ที่มันเป็นทรัพย์สินที่คุณรัก หรือมันเป็นสิ่งที่คุณรัก หรือครอบครัวพังอะไรก็ตาม คุณจะได้สิ่งเหล่านั้นมาแทนที่ ซึ่งมันดีกว่าเดิม นึกออกไหม นะคะ ใครที่คุณเสียเงินเสียทองไปกับอะไรก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเสียแต่คุณจำเป็นต้องเสียนะคะ ด้วยความจำเป็นหรือด้วยอะไรก็ตาม คุณก็จะได้สิ่ง สิ่งนั้นนะมาแทนที่ได้เงินที่ก้อนใหญ่กว่ามาแทนที่บางคนทำธุรกิจลงทุนแล้วพังเจ๊งนะคะ เอาเงินไปลงทุนแล้วไม่ได้ผลกำไรตอบแทนกลับมา เดี๋ยวชีวิตคุณมันจะมีการเริ่มต้นใหม่แล้วทุกอย่างมันจะดีหมด วงจรชีวิตของคุณที่มันเป็นรูปแบบเดิมๆอะนะคะ ที่คุณเจอกับความทุกข์ความผิดหวังความเสียใจมันกำลังจะจบลง เนี่ยบางคนจะได้รถใหม่ บางคนจะได้บ้านใหม่นะคะ รถเก่าอาจจะพังบ้าน บ้านหลังเก่าอาจจะต้องขายไป ที่ดินผืนเก่าอาจจะต้องขายไปนะคะ หรือบางคนใครที่คุณมีเกณฑ์อยากที่จะ อ่า ปรับเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศในประเทศก็ตามแต่ แล้วทุกอย่างมันถูกพับจบไปอ่ะ ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างใจคุณเลย คุณไม่ได้ในสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย เดี๋ยวคุณจะได้นะคะ คุณจะได้ อะไรที่คุณคิดว่าคุณไปได้อะ คุณจะได้นะ ไพ่คิงถือถ้วยอ่ะ บางคนรักพังนะคะ บางคนมีปัญหาความรักนะ ถูกคนรักทิ้งอกหักรักคุด ครอบครัวพังอะไรพัง คุณก็ไม่ต้องกลัว เพราะคุณจะเจอรักครั้งใหม่ที่ดีกว่า สดใสไฉไลกว่าเดิมแน่นอนเนี่ย ไพ่สิบถ้วยนะคะ บางคนครอบครัวพังนะ หรือคนรักอาจจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจใดๆมาก็ตามนะ ที่คุณเจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดจะเรื่องรักเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ เรื่องธุรกิจกิจการตำแหน่งหน้าที่การงานสุขภาพอะไรก็ตามอ่ะ มันดูเหมือนจะแย่นะ สถานการณ์ดูเหมือนย่ำแย่ดูเหมือนกับโอ้โห มันจะรอดไหมชีวิตฉันจะไปรอดไหมอะไรประมาณนี้สุดท้ายแล้วคือมันรอดนะคะ แล้วการรอดของคุณมันรอดด้วยแบบเหมือนโชคช่วยอ่ะนะ อะไรที่มันแย่มันดูพังไปหมดอ่ะ มันกลับตาลปัตร มันสิ่งที่คุณจะได้มาแทนที่อ่ะ มันดีกว่าเดิม ก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องโละของเก่าทิ้งอ่ะ อะไรที่มันไม่ดีก็ต้องทิ้งไป อะไรที่มันไม่ดีก็ต้องยอมให้มันจะ มันหายไป มันเสียไปประมาณนี้ แต่คุณจะได้สิ่งใหม่มาแทนที่ที่ดีกว่า น้อมรับคำทำนายกันไป โชคดีมีความสุขนะคะ